ต้นไม้มงคลประจำราศีเกิด ช่วยเสริมสิริมงคล ยิ่งปลูกยิ่งดี เสริมโชคเรียกทรัพย์เข้าบ้าน ต้นไม้นอกจากจะปลูกเพื่อให้ความร่มรื่น เป็นร่มเงา หรือปลูกเพื่อตกแต่งบ้านให้มีความสวยงามแล้วนั้น รู้หรือไม่ว่าต้นไม้ที่เราปลูกนั้นมีส่วนในเรื่องของการเรียกโชคลาภ ช่วยเสริมทรัพย์ สร้างสิริมงคลเข้าบ้านของเราได้ด้วยเช่นกัน ยิ่งถ้าปลูกต้นไม้ประจำราศีของเราจะยิ่งหนุนบารมี เสริมสร้างสิริมงคลให้เราได้ดีขึ้นไปอีก ซึ่งต้นไม้ที่เหมาะกับบุคคลทั้ง สิบสอง ราศีมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง ผู้ที่เกิดราศีมังกร ไม้มงคลที่ชาวราศีมังกรควรปลูก คือ ต้นแก้ว ต้นวาสนา ต้นโป๊ยเซียน และต้นกุหลาบ เพื่อเสริมความร่ำรวยรุ่งเรือง ทำให้เกิดโชคลาภวาสนาให้กับตนเอง และเพื่อเสริมความมั่นคงแก่ลูกหลาน ต้นไผ่ แสดงถึงความอดทนเป็นนักสู้ ต้นราชพฤกษ์ ดอกสีเหลืองของราชพฤกษ์เปรียบได้กับความรุ่งเรืองดั่งทอง สอง ผู้ที่เกิดราศีกุม ไม้มงคลที่ชาวราศีกุมควรปลูกคือ ต้นเข็ม ต้นเฟื่องฟ้า หรือต้นบอนไซ ปลูกไว้บริเวณหน้าบ้าน โรงงาน หรือร้านค้าของตน เพื่อเป็นสิริมงคลให้เกิดความมั่งคั่ง รุ่งเรือง และมีชีวิตที่ยืนยาว ต้นเข็ม เพื่อเสริมสร้างพลังความเฉียบแหลมของผู้เกิดราศีกุม ต้นเฟื่องฟ้า เป็นพันไม้ที่สามารถสร้างคุณค่าของชีวิตให้สูงขึ้น และเมื่อดอกเฟื่องฟ้าบาน เชื่อว่าจะแสดงถึงชีวิตที่เบิกบานสดใส สว่าง รุ่งเรือง และความก้าวไกลแห่งชีวิต ต้นบอนไซ แสดงถึงความแข็งแกร่ง อดทน สามารถทนอยู่ได้ทุกที่ทุกสถานการณ์ เหมาะสมกับเป็นพันไม้ของชาวราศีกุม สาม ผู้ที่เกิดราศีมีน ไม้มงคลที่ชาวราศีมีนควรปลูกคือ ต้นกล้วยไม้ ต้นเฟื่องฟ้า ต้นวาสนา และต้นโมก จะช่วยเสริมความร่ำรวยรุ่งเรือง ให้โชคกับผู้ที่เกิดราศีมีน ต้นกล้วยไม้ จะทำให้เกิดความประทับใจแก่บุคคลทั่วไป ทำให้คนในบ้านมีจริยธรรม เหมาะกับผู้ปลูกที่มีอุปนิสัยเยือกเย็นอ่อนโยน ต้นเฟื่องฟ้า แสดงถึงชีวิตที่รุ่งเรือง สดใสเบิกบาน ต้นวาสนา ทำให้ผู้ปลูกมีบุญ มีโชควาสนาที่ประเสริฐ เกิดความสุขสมหวัง ถือเป็นไม้เสี่ยงทาย ถ้าสามารถปลูกได้สวยงามและออกดอก เชื่อว่าจะทำให้มีโชคลาภ ปรารถนาสิ่งใดก็จะสมหวัง ต้นโมก กล้วย มะม่วง จะช่วยเสริมบารมี คุ้มครองบริวารและลูกหลานเช่นกัน สี่ ผู้ที่เกิดราศีเมษ ไม้มงคลที่ชาวราศีเมษควรปลูกคือ ต้นมะยม ต้นมะขาม และต้นเฟื่องฟ้า เป็นไม้มงคลที่เหมาะกับผู้ที่เกิดราศีเมษ ต้นไม้ทั้งสองนี้จะเป็นพลังช่วยหนุนให้ชาวราศีเมษประสบความสำเร็จในชีวิต และในหน้าที่การงาน ต้นมะยม ปลูกแล้วจะทำให้มีคนนิยมชมชอบ มีเมตตามหานิยม ต้นมะขาม จะทำให้มีผู้คนเกรงขาม ให้ความนับถือ ต้นเฟื่องฟ้า จะทำให้ชาวราศีเมษมีชีวิตที่รุ่งเรือง สว่างไสว สดใสเบิกบาน ห้า ผู้ที่เกิดราศีพฤษภ ไม้มงคลที่ชาวราศีพฤษภควรปลูกคือ ต้นโมก ต้นแก้ว และต้นส้มโอ เป็นต้นไม้มงคลที่ชาวราศีพฤษภควรปลูกที่บ้าน โรงงาน หรือร้านค้า ต้นโมก ดอกสีขาวของโมกจะทำให้เกิดความสุข ความบริสุทธิ์สดใส และโบราณยังเชื่อว่า ต้นโมกสามารถคุ้มกัน รักษาความปลอดภัยทั้งปวงจากภายนอก และควรปลูกในทิศตะวันตกเฉียงเหนือของบ้าน และควรปลูกในวันเสาร์ ต้นแก้ว จะทำให้มีโชคลาภ คนในบ้านจะมีความดี มีคุณค่าสูง ควรปลูกทางทิศตะวันออก และควรปลูกในวันพุธ ต้นส้มโอ เป็นต้นไม้ที่บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ หก ผู้ที่เกิดราศีเมถุน ไม้มงคลที่ชาวราศีเมถุนควรปลูกคือ ต้นโมก ต้นเข็ม ต้นทับทิม ต้นโป๊ยเซียน และต้นกุหลาบ ต้นโมกจะทำให้เกิดความสุข ความบริสุทธิ์ และความสดใส ต้นเข็ม ควรปลูกเป็นร่องตรงประตู หรือสองฟากทางเข้าบ้าน จะทำให้ชะตารุ่งเรือง อุปสรรคและปัญหาไม่กล้ำกลาย ต้นทับทิม เพื่อให้เกิดความสงบร่มเย็นของชีวิต ต้นโป๊ยเซียน ถือเป็นไม้เสี่ยงทาย ถ้าปลูกออกดอกได้มากกว่าแปดดอก ผู้ปลูกและคนในบ้านจะมีโชคลาภ และยังเชื่อว่าโป๊ยเซียนจะคุ้มครองให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข ต้นกุหลาบ หากปลูกไว้ประจำบ้าน จะเกิดความสง่าภาคภูมิ จะทำให้คนในบ้านมีคุณค่าแห่งชีวิตที่สูง เจ็ด ผู้ที่เกิดราศีกรกฎ ไม้มงคลที่ชาวราศีกรกฎควรปลูกคือ ต้นกล้วยไม้ ต้นชมพู่ และต้นพลูด่าง ต้นกล้วยไม้เป็นไม้ที่ให้โชคลาภและเหมาะสมกับผู้ปลูกที่มีอุปนิสัยเยือกเย็นอ่อนโยน เช่น ชาวราศีกรกฎ กล้วยไม้จะออกดอกต้องได้รับการดูแลหมั่นเพียร ดอกที่สวยงามจะทำให้เกิดความประทับใจแก่ผู้พบเห็น และเชื่อว่าจะทำให้คนในบ้านมีจริยธรรม ต้นชมพู่ ช่วยให้อุดมทรัพย์ มั่งมีเงินทอง วาสนา ทำให้ผู้ปลูกมีบุญ มีโชควาสนาที่ประเสริฐ เกิดความสุขสมหวัง ต้นพลูด่าง นำมาซึ่งความร่มเย็นเป็นสุข เฟื่องฟ้าจะช่วยเสริมให้ชีวิตเบิกบาน แปด ผู้ที่เกิดราศีสิงห์ ไม้มงคลที่ชาวราศีสิงห์ควรปลูกคือ ต้นขนุน ต้นจำปี ต้นโป๊ยเซียน และต้นกล้วยไม้ ต้นขนุนซึ่งนับได้ว่าเป็นไม้มงคลชนิดหนึ่งของคนไทย ตามโบราณเชื่อว่าการปลูกต้นขนุนในบริเวณบ้านจะหนุนเนืองบุญบารมี เงินทอง มีคนเกื้อหนุนและอุดหนุนจุนเจือ ต้นจำปี ดอกสีขาวบริสุทธิ์มีกลิ่นหอม จะทำให้ชีวิตสดใส การงานก้าวหน้าไปในทางที่ถูกที่ควร มีแต่ความรุ่งเรือง ปราศจากปัญหาใดๆ ต้นโป๊ยเซียน เพื่อเสริมความร่ำรวยรุ่งเรือง เป็นไม้เสี่ยงทายที่เชื่อว่าถ้าออกแปดดอกแล้ว จะทำให้มีโชคลาภ ต้นกล้วยไม้ ความสวยของดอกกล้วยไม้ ย่อมเป็นที่ประทับใจแก่ผู้เห็น จึงถือเคล็ดที่ว่าการปลูกกล้วยไม้จะทำให้เกิดความประทับใจแก่บุคคลทั่วไป เก้า ผู้ที่เกิดราศีกันย์ ไม้มงคลที่ชาวราศีกันย์ควรปลูกคือ ต้นสนฉัตร ต้นราชพฤกษ์ ต้นโป๊ยเซียน ต้นขนุน และต้นมะยม ต้นสนฉัตรทำให้มีเกียรติ มีความสง่า ได้รับความสนใจจากบุคคลทั่วไป ควรปลูกทางทิศเหนือ และปลูกในวันเสาร์ เพื่อเป็นสิริมงคล ต้นราชพฤกษ์ ปลูกไว้จะช่วยเสริมให้มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี และบารมี เฟื่องฟ้าทำให้เกิดความสดใสเบิกบาน มีชีวิตที่เฟื่องฟู ต้นโป๊ยเซียน จะนำมาซึ่งโชคลาภ ต้นขนุน เป็นไม้มงคลชนิดหนึ่งของไทย การปลูกต้นขนุนในบริเวณบ้าน จะหนุนเนืองบุญบารมีเงินทอง มีคนเกื้อหนุน และอุดหนุนจุนเจือช่วยเหลือ สิบ ผู้ที่เกิดราศีตุล ไม้มงคลที่ชาวราศีตุลควรปลูกคือ ต้นหมากแดง ปาล์ม พลูด่าง โกศล ปลูกไว้จะช่วยเสริมให้มีบุญบารมี ช่วยคุ้มครองให้อยู่เย็นเป็นสุข ต้นจำปี ดอกสีขาวบริสุทธิ์มีกลิ่นหอม จะทำให้มีชีวิตสดใส การงานก้าวหน้าไปในทางที่ถูกที่ควร มีแต่ความรุ่งเรือง ปราศจากปัญหาใดๆ ต้นจำปา ดอกไม้ที่ใช้แสดงถึงความรักมาตั้งแต่โบราณ การปลูกจำปาก็เพื่อแสดงถึงความรักต่อผู้อื่น และเพื่อให้มีแต่คนรัก ต้นเฟิร์นข้าหลวง จะนำมาซึ่งชื่อเสียงเกียรติยศแก่ผู้ปลูก สิบเอ็ด ผู้ที่เกิดราศีพิจิก ไม้มงคลที่ชาวราศีพิจิกควรปลูกคือ ต้นพวงแสด ต้นปาล์ม ต้นเฟื่องฟ้า แสดงถึงชีวิตที่สว่างไสวรุ่งเรือง สดใสเบิกบาน เบญจมาศช่วยให้รุ่งเรืองมั่นคง ต้นขนุนช่วยให้เกิดความรุ่งเรืองมั่นคง เป็นไม้มงคลแต่โบราณ เชื่อกันว่าการปลูกต้นขนุนบริเวณบ้านจะช่วยหนุนเนืองบุญบารมี เงินทอง จะมีคนเกื้อหนุนและอุดหนุนจุนเจือ ต้นว่านสี่ทิศ ไม่ว่าจะเดินทางไปต่างถิ่น ในทิศใดก็จะแคล้วคลาดปลอดภัย และมีแต่ผู้ให้ความช่วยเหลือ สิบสอง ผู้ที่เกิดราศีธนู ไม้มงคลที่ชาวราศีธนูควรปลูกคือ ต้นบัว บ้านใดปลูกบัว จะทำให้เกิดความบริสุทธิ์ เบิกบาน ทำให้คนในครอบครัวมีความห่วงใยผูกพันกัน ต้นเฟิร์นข้าหลวง จะนำมาซึ่งชื่อเสียงเกียรติยศแก่ผู้ปลูก ต้นแก้ว ช่วยกระจายอุปสรรคออกไปจากชีวิต ต้นพลูด่างและโป๊ยเซียน จะช่วยเสริมโชคลาภให้แก่ชาวราศีธนูอีกด้วย